Hello มาม่า Hello มาม่า วันนี้ทานข้าวนอกบ้านเหรอครับลูก ฮะลูก ทานข้าวนอกบ้านเปลี่ยนพื้นที่เป็นสถานที่เหรอคะโอ้ยจุ้ย โอ้ยจุ้ยมันมีถ่ายวิดีโอน่ารักจริงๆเลยอันนี้ใครแล้วเนี่ยนี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย แพนเตอร์ระวังครับโอ้โหผาดโผนมาก ผาดโผนมากๆไอ้ยา โอ้ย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 โอ้ my god จะเป็นลม ประกบกันเอาไว้เลยประกบกันเอาไว้ แพนเตอร์ครับ mummy ทำกับข้าวอร่อยไหมลูก ไม่มีเสียงตอบรับ mummy มาม่า mummy ทำกับข้าวอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ mummy ทำกับข้าวอร่อยไหนไหน mummy น้อง mummy ป้อนหน่อยสิ mummy ป้อนวันนี้ทานอะไรบ้างครับลูกโอ้ มีปลามีไก่มีข้าวโพดอ่อนมียอดอ่อนทานตะวันแล้วก็มีข้าวครับผม มาม่าเอ้ยชิกิชิ มาม่าอีกไหมครับเอาไหมครับมารอแล้วเอาไหมเอามาม่าไหมครับ โอ้แถวบ้านเรานี่ดีจริงๆเลยเด็กเต็มเลยเด็กเต็มเลย แพนเตอร์ครับ mummy ทำกับข้าวไม่อร่อยเหรอลูก
ไม่อร่อย
<laughs> mummy เสียใจอ่ะ
ยังกับข้าวอร่อย
โอเคขอบคุณมากเลยครับถ้าอร่อยก็ต้องอ้าปากไหนแพนเตอร์กลืนเสียงดังๆให้ mummy ฟังสิ แพนเตอร์ครับไหนกินข้าวแล้วกลืนเสียงดังไหนให้ mummy ฟังเลย <laughs> ไหนทำเข้าไปแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนเข้าไปแล้วก็ อึก <laughs> แพนเตอร์ข้างในปากมีอะไรรู้ไหมลูก มีปลาหิมะชิ้นใหญ่เลยลูก รสชาติดีออกเนอะใช่ไหมครับ อะไรนะครับ
คือมีน้ำ
อะไรเนี่ยฮะ มาม่าซิ่งเหรอลูก โอ้โห คนนี้ไม่มีปฏิเสธเลยอะ ไม่มีปฏิเสธเลยอะฟันก็ไม่มีนะครับแต่ผมเต็มที่เรื่องกินมากเลยอะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีน้ำซุปด้วยอุ้ยทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะปุ้มปุ้ย โอ้ อร่อยอร่อยเลย เฮ้ย อะมาม่า
ดื่ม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  ดื่มดื่มดื่ม
โอ้ยดูสิดูสิจะกินนะจะกินนะเขาเลี้ยงง่ายจริงๆเลยอะงำ เขาเลี้ยงง่ายจริงๆเลย รถก็มรดกตกทอดเลยนะคะเนี่ย
มาแต่สิว่าใครไวกว่ากัน
อ่ะ ไหน ใส่ร่มหน่อยใส่ร่มปิดร่มหน่อย
จะไปไว มาเหมือนกัน
โอ้โห มาม่ามีร่มด้วยกันแดดรำไรใช่ไหมครับลูก mummy เปิดให้ mummy เปิดให้ตาเอ๋
งึม
ตาเอ๋อ่ะพี่เพตันปิดล่มลงมาพี่เพตันไม่ทำน้องครับพี่เพตันครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก่งมากลูก ไหนดูซิพี่เพตันมีของเล่นใหม่อะลูกสกูตเตอร์โอ้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยช้างหรือเปล่าแพนเตอร์ ทำท่าช้างเหรอครับ โอ้โห
อ่ะพี่เพต้าอ่ะ
จาพนมช้างกูอยู่ไหนนี่เอง
เรา
Yes yes นี่ของใครครับ
ตั้น
ของเพตันนะครับ สีอะไรครับเนี่ย What color is this?
Yellow.
ได้จะกินลูกอมไหมครับ
Yellow. Is this new?
ตั้น Make me.
Is it new? Yeah.
ตั้นมา
พี่ปอนก็มาเล่นกับเขาด้วย ดูสิครับหนุ่มทั้งหมู่บ้านไม่มีสาวเลย ดูทำมาแค่ไหนยังเหลือเท่านั้นอยู่เลย ตัวการกลับมากินเดี๋ยวนี้ ไหนขอดูมาม่าหน่อยสิครับมาม่าทานเหลือเยอะไหมลูกโอ้โห มาม่า mummy ทำมาเยอะมากเลยห้ามทานหมดนะครับ วันนี้ต้องขอให้หยุดนะฮะ มาม่าเป็นคน enjoy eating มากเลยอะวันนี้ใส่เสื้อ police ด้วยจะไปจับใครครับ
จะไปจับปุยย่า
ไหนแพนเตอร์เต้นสิ ดึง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 เออดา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  อุ้ย กินเก่งจริงๆเลย กินเก่งจริงๆเลย
จะไป
แพนเตอร์เล่นค่อยๆนะครับลูกอุ้ยปิด
ไปด้วย
อุ้ย
ไปด้วย
เฮ้ย มาม่า เฮ้ย
จะไปด้วย
มาม่าโดนเบียดเหรอ อ้ยโหเบาๆลูกเบาๆลูกเบาๆลูกโอ้ยไม่เอาแพนเตอร์แพนเตอร์หยุดครับหยุดครับไม่เอาไม่เอาเอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลยแพนเตอร์ครับแพนเตอร์ครับ no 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 อันนั้นคือตานะลูก ตาอย่างนั้นทำไม่ได้นะลูก
ตอนนั้นไม่อยากกินใช่ไหมไม่อยากกินก็ไม่ต้อง
มาม่าทนได้ใช่ไหมครับ
มาเต็ม
ทำอะไรลูก ไหนลอง ABC สิ ลอง ABC ได้ไหมครับ ไหนลอง ABC ให้ mummy ฟังแล้ว โอ้ตอนนี้เรา Itsy Bitsy Spider ได้ด้วยอ่ะ มา mummy มาเล่นต่อเพลงกัน Itsy Bitsy Spider went up the water down came the and washed the
พี่ต้นแผล
เว้ย โอ้ อันตรายมากเลยครับ พี่ปั๊มต้องเล่นไกลๆน้องหน่อยนะลูก อ๋อ เออพี่ปอยระวังนะครับลูก
ก็หยุดไม่ได้ก็เลยทำอย่างนี้
ระวังนะครับวันหลังร้องเสียงดังๆมาก่อนก็ได้ครับ จะได้หลบทันนะ
พอดีไม่มีตี
Out come the sunshine and wash upon the rain so the itsy bitsy went up the โอ้โห ดูขาซะก่อนเถอะ มาม่าขาล่ำมากเลยลูก มันขาหมูนี่นะข้าวขาหมูแล้วลูก แพนเตอร์ครับไม่เอาไม่เอาไม่จับสกปรกเอาปลาเอาวางลงเดี๋ยวนี้เลยลูก วางลงครับ วางลง no no แพนเตอร์แพนเตอร์ไหนยกแขนให้ mummy ดูสิ วางลงโยนไปทางนู้น โอ้โห ดูมือแพนเตอร์ oh my god แพนเตอร์แพนเตอร์มานี่สิ mummy มีเครื่องบินด้วยนะแพนเตอร์แพนเตอร์เตอตอนนี้เครื่องบินการบินไทยกำลังลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานกรุงเทพแล้วขอให้ผู้โดยสารนั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่นะคะ โอเค หาที่จอดแล้วค่ะ มีที่จอดไหมคะ ขอจอดเครื่องบินหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยก็อาปากเลยค่ะ โอ้โห
เนี่ยคุยกับผู้หญิง
สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ มุกจอดเครื่องบินได้ผลทุกรอบเลยใช่ไหมลูก โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยแพนเตอร์เนี่ย ได้เลยค่ะ โอ้โห
ได้ไม่รู้หรอก
บ่อยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่บอย
บ่อยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ มาม่า มาม่าใกล้หมดยังอ่ะ โอ้ my god มาม่า ไม่ต้องทานให้มันหมดนะลูกนะ เดี๋ยวท้องแตกนะครับ ดูแก้มย้วยเลยอ่ะ ง่วงด้วยหรือเปล่าเนี่ย
จะโมนี่โมเด็ดเลย
นี่พูม่าง่วงด้วยหรือเปล่าเนี่ย แพนเตอร์ แพนเตอร์ แพนเตอร์ครับ แพนเตอร์ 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 แพนเตอร์บอก bye bye ครับ เร็ว พี่เพตันบอก bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
เห็นแล้ว ดูสิไปไหนนั่นน่ะแพนเตอร์มา bye bye ท่านผู้ชมก่อนเร็วแพนเตอร์ครับ
บ๊ายบาย
แพนเตอร์ ไหนพูด bye bye กันเร็ว
บ๊ายบาย
ไหนหันมามองนี่สิ bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆกันเร็ว สวัสดีครับสวยๆยังไงลูก ไหนพี่เพตัน พี่เพตันสวัสดีสวยๆยังไงลูก
สวัสดี
ไอ้ยะแพนเตอร์สวัสดีครับก่อนเร็ว อุ้ยอันนี้ไม่เอาไม่จับไม่จับเจ็บมากเลยครับลูก อันนี้เจ็บ อันนี้ไม่ได้นะลูกนี่มันเป็นอะไรเนี่ย ฮะ แพนเตอร์สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆก่อนเร็วครับ โอ้ย mummy บอกว่าห้ามจับเจ็บนะครับลูก มานี่เลยลูกมานี่ สวัสดีครับก่อนเร็วบ๊ายบาย ไม่เอาตามใจ ดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายมาม่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดินขาดิ